สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมมีสินค้าคุณภาพเยี่ยมมาแนะนำสำหรับใครที่กำลังมองหารั้วล้อมพื้นที่ ล้อมสัตว์ หรือกั้นอาณาเขตต่างๆ ต้องไม่พลาดกับ รั้วตาข่ายถักปม รุ่น 4x6 นิ้ว หรือที่เราเรียกกันว่า รุ่นถี่ล่างห่างบนไล่ระดับครับ จุดเด่นของรุ่นนี้อยู่ที่ช่องตาข่ายแบบไล่ระดับ ด้านล่างถี่เพื่อป้องกันสัตว์เล็ก ส่วนด้านบนจะค่อยๆ ห่างขึ้นตามความสูงของรั้ว โดยช่องล่างจะเริ่มที่ 4x6 นิ้ว และไล่ระดับขึ้นเป็น 6.5 7.0 10.0 ไปจนถึง 12.0 นิ้ว แล้วแต่ความสูงของรั้วครับ วัสดุลวดแรงดึงสูง คาร์บอนสูง กึ่งสปริง ทนแรงกระแทกได้ดี ปมถักแน่นแบบสี่เกลียว แข็งแรงไม่หลุดง่าย ชุบกัลวาไนซ์แบบ hot dip ป้องกันสนิม ใช้งานได้นานถึง 30 ปี ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ความสูงมีให้เลือกหลายขนาด 90 เซนติเมตร 1.2 เมตร 1.5 เมตร 1.65 เมตร และ 1.8 เมตรครับ ความยาวมาตรฐาน 50 เมตรต่อม้วน ติดตั้งง่าย ใช้ได้กับเสาทุกประเภท ระยะห่างระหว่างเสา 3-6 เมตร เหมาะสำหรับล้อมสัตว์แพ็ค แกะ เป็ด ไก่ สุนัข วัว ล้อมบ้าน ล้อมสวน ล้อมไร่ หรือกั้นอาณาเขตที่ดิน ใช้แทนรั้วตะแกรงเหล็กได้ดี ไม่บดบังทัศนียภาพ ถ้าคุณกำลังมองหารั้วที่แข็งแรง ทนทาน ใช้งานได้ยาวนาน ติดตั้งง่าย และคุ้มค่า รั้วตาข่ายถักปมรุ่นนี้คือคำตอบครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้เลยครับ แล้วคุณจะรู้ว่า รั้วดีๆ มีอยู่จริง